โอ้โหฝันเหมือนในหนังเลยอ่ะ โอ้โหโคตรไทยไอ้เจ้เหมือนฉากในหนัง <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยมันฉากในหนังเลยว่ะเมื่อกี้ เอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับสไปเดอร์แมนหรือไอ้แมงมุมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะเอาสไปเดอร์แมนมา VS อะไร VS ต่างหาก <laughs> VS กับกรีนก๊อบลินนั่นเองนะครับผมกู้ปรับกันเลยนะครับผมคู่นี้มาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับผมก่อนที่จะไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไปชมกันเลยประ มันมาแล้วครับผมมันมาแล้ว เฮ้ยไหนวะทำไมมันมาเร็วจังเฮ้ยโอ้เหี้ยแทงโอ้โหทะลุ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหล้มเลยว่ะ ไหนเอาใหม่ดิกูให้มึงเปิดก่อนสักหมัดเอาดิ โอ้ไม่เข้ายิงกูไม่เข้าครับระเบิดทำอะไรกูไม่ได้ ทำอะไรกูอีก เฮ้ยโอ้โหทิ้งระเบิดว่ะโอ้โห ระเบิดทำอะไรกูไม่เข้าอ่ะ ก็มาดิครับระเบิดทำอะไรกูไม่เข้าอ่ะครับ ก็มาดิครับเปิดก่อนได้เปรียบ โอ้ยเอาไปโดน เอาไปไหนแล้วว่าจะชกเอาหาย เอา เฮ้ย มันไปไหนเนี่ย เอา เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเอามันหายไปเฉย มันบ้าปะเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบอ้าว <laughs> เอ้ามันหายจริงๆนะเนี่ยเอ้า ผมว่าอยู่ใต้ดินว่ะ ไม่มีนะ นี่กูต้องเสกมึงใหม่ใช่ปะเนี่ย ผมขออนุญาตเสกใหม่แล้วกัน มาผมมันมาแล้ว ไอ้กรีนก๊อบลินเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเอ้ยโอ้โหเหี้ยแทงกูก่อน โอ้เปิดก่อนเลยเหรอเพื่อนเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ มึงมานี่เอ้ยไอ้เหี้ยมันแทงอีกแล้วไอ้เหี้ยเข้าหามันไม่ได้เลยวะ เฮ้ย อ๋อเฮ้ยมันตกจานดีผนึกมึงไว้เลย เฮ้ยเอา เฮ้ยยังไม่เสร็จ มานี่มึงอะกูจะผนึกมึงไว้ เฮ้ยมันเอาวะอ๋อ มันจะเกินไปแล้ว นี่โดนไฟฟ้าช็อตเป็นไง จับ เฮ้ยจับมันไว้ เอา เฮ้ย มันตายแล้วเนี่ยเฮ้ยผมจับมันไม่ได้ เอาแล้วยานมันทำไมถึงเอาไอ้เหี้ยยานมันทำไมยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกรีนก๊อบลินตายแล้วแต่ว่ายานมึงยังมีชีวิตอยู่อะไรของมึงนี่โอ้โหยานมึงไล่ต่อยกูบ๊อบโอ้โห ยานมึงกัดกูไม่ปล่อยเลยวะไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ยเอา <laughs> ยานไม่มีคนขับได้เหรอวะโอ้โหไม่ได้มึงมีพลังให้กูผมโจมตียานมันได้โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ ท่านี้มันโคตรเจ็บว่ะ แล้วมันไม่มีคนขับมึงจะมาทำกูแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยผมโจมตียานมันได้ปะเนี่ยเฮ้ยอยู่เฉยดิอยู่เฉยดิ ฮะมึงนี่มึงอะฮะอยู่เฉยดิ โอ้ยเอาไม่ลงว่ะยังไงดีวะ ขอยืมมอไซค์หน่อยลุง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เล็ง โอ้ไม่ช็อตเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาอีกแล้ว เฮ้ยไปแล้วเอ้ยมันไปไหนแล้ว เอ้ามันไปหาเจ้านายมัน เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย ไม่มีคนขับเอาไอ้เหี้ยยานผีสิงปะเนี่ย ลูกพี่มึงตายไปแล้วนะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหี้ยเหี้ยมันไล่กัดผมไม่ปล่อยเลยวะ คือลูกพี่มึงตายแล้วมึงยังจะไล่กัดกูแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย พาผมหนีทีไปเลย มามันก็ตามมาดิ โอ้โหฝันเหมือนในหนังเลยอ่ะ โอ้โหโคตรไทยไอ้เจ้เหมือนฉากในหนัง <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยมันฉากในหนังเลยว่ะเมื่อกี้โอ้โหอย่างเท่อะอย่างเฟี้ยว โอ้ยมึงเลิกไล่โอ้โห อ้าวล้อมอไซค์กูหายเอา <laughs> เอามอไซค์กูไม่มีล้อเอา เอาชนกูอีก เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ เอาผมจะหยุดยานมันยังไงเนี่ย มานี่ มานี่มานี่ โอ้มันโดนใหญ่ไม่เป็นไรอะดิ ไอ้เหี้ยสวยแล้วกูต้องใช้ท่าอะไรกับมึงดีวะ วิจัยจากคาถาแยกล่างวุฒ อ๋อสับสนปะล่ะเอามึงไม่สับสนอีก เจ็ดเป็ด อะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ยกูเจ็บ แล้วกูจะตามลายมึงยังไงเนี่ยเฮ้ยไปโดน ไปเลยลูกพ่อ สังหารมัน จับการมันดิ มึงเห็นปะเนี่ยมันยิงกูอยู่เนี่ยเฮ้ย ไปด้วย ไป ไป <laughs> ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว ไปให้สุดขอบฟ้าจะไม่ย้อนขึ้นมาเอามึงซิกแซกทำไมเนี่ย มันมาแล้วเร็ว เร็วกว่านี้ ไอ้ยางเอายางรถหาย <laughs> เร็วแต่ล้อเหล็กโอ้โห อะไรของมึงเนี่ย มาดิ เอาไม่โดน อยู่ไหนวะ เฮ้ยยานมันไปแล้วเฮ้ย ไอ้ยันไปหากินกอบลินข้างบนว่ะยาน เฮ้ยมันจะลงมาเนี่ย มันมาอีกแล้ว เจ้านายมึงตายแล้วนะเฮ้ยมึงยังจะมาโอ้โห เอ้ยโอ้ยเอียท่านี้โคตรเจ็บ เจ็บไปทั้งหัวใจฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ไปเลยเพื่อไป <laughs> รอหลุดเลยไอ้สัตว์ เอาแล้วผมจะทำยังไงวะเดี๋ยวโอ้ หลบไม่ทัน ผมต้องหาอะไรเคว้งใส่มันแหละ มานี่ นี่เอาไม่โดน เฮ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้มันไม่โดนได้ไงเนี่ย มานี่ดิเอาเฮ้ยพังแล้ว เอาไม่ใช่เอา เฮ้ยยานไปไหนแล้ว ยานไปนู่นอีกแล้ว ยานไปหาลูกพี่มันวะ มันมาอีกแล้ว ผมขี่ได้ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่เฉยดิกูขี่ดิเอ้ยอ๋อ ให้กูขี่หน่อยให้กูเป็นเจ้านายมึงแทนได้เปล่า เฮ้ยขี่เอ้า คือ <laughs> ไอ้เหี้ยเขาสู้กันแบบขนาดนี้พวกมึงยังมีหน้ามายืนเช็คศพอยู่เลยโอ้สุดยอดมากเลยครับ ตายตามหน้าที่ เฮ้ยมันผมใช้ท่าอะไรใส่มันไม่ได้เลยวันนี้ ผมว่ามันน่าจะจับกันไม่ได้ลองท่านี้ดิ เฮ้ยอีกแล้ว โคตรเจ็บเย็ดเค อยู่เฉยดิ เฮ้ยมานี่ไม่เป็นไรวะ มึงไม่เป็นไรใช่เปล่า เฮ้ยเป็นไรเปล่า มันไม่เป็นไรวะ เฮ้ยโอ้โหโคตรเยอะ ไหนวะ มานี่ดิ เฮ้ยผมจับได้ว่ะ เฮ้ยยังไงดี จับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้ อ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวจับยังไง นี่ แล้วก็ นี่ ไหนดูดิ ผนึกยางไว้แล้วเป็นไง ตามกูได้เปล่า ไอ้เหี้ยมันตามผมได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยกูผนึกมึงไว้แล้วนะ มึงอยู่ตรงนี้เลย ไปไกลๆครับ เฮ้ยมันจะไปแล้ว เอาไปไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยติดใจผมดูดิเฮ้ยไปไม่ได้สมหน้ามึง ไปไม่ได้มึงจะไปหาลูกพี่มึงกันสิ ไปไม่ได้ครับ เฮ้ยนั่นผมก็ผนึกมันไว้นี่ได้ดิใช่ปะวะ เออว่ะดูดิโอ้ไปไม่ได้สมหน้า นี่ โอ้ยเกือบไปแล้ววันนี้ ไอ้เหี้ยหัวสัตว์รัสเซีย ขี่ยานดิไอ้เหี้ยขี่ไม่ได้โอ้โห โอ้โห ไม่มันแทงทำไมเนี่ย งั้นผมขอสรุปเลยผมว่ามันน่าจะ เฮ้ยมันมาได้ปะวะ เออว่ามันผนึกมันติดใจผมอ่ะ งั้นผมขอสรุปเลยท่านผมว่ามันน่าจะ ทำลายยานไม่ได้นะครับผมว่า น่าจะใช่อย่างนั้นครับผมแต่ว่าไอ้กรีนก๊อบลินเนี่ยมันตายไปแล้วไง เออมันไม่มีคนขับมันยังทำงานเฉยว่ะกวนตีนผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยเพราะว่าผม mod ไม่เคยเอา mod นี้มา VS กับ mod อะไรเลยนะครับผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือแต่ว่าเหลือแต่ยานนะครับมันน่าจะทำลายไม่ได้เพราะโจมตีไม่ได้ครับนั่นก็ ถือว่าชนะแล้วกัน งั้นก็แล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปละ